อ๋อโอเคได้ได้
ก็ผมนายสมานศรีทับทิม เป็นวินมอเตอร์ไซค์ซาเล้งรับจ้างอยู่หน้าเรือนจำครับปกติตอนนี้เรือนจำปิดมา เกือบเข้าเจ็ดแปดเดือนแล้วครับวิ่งเมย์ก็วิ่งไม่ได้สักบาทหนึ่งครับ บางวันไม่ได้เลยสลึงเดียวนี่ตั้งแต่เช้าป่านนี้ยังไม่ได้สักบาทเลยครับ แล้วน้ำมันก็แพง ค่าโดยสารเราจะขึ้นก็ไม่ได้จะไม่ได้รับอนุญาตจากขนส่ง เพราะว่าขนส่งเคยประชุมไว้
ครับ
ก็หวังว่า ทางรัฐบาล ว่าจะช่วยเหลือเยียวยาให้เมเครื่องคนที่ไปลงทะเบียนไว้ที่ขนส่ง
ครับ
คนละสองร้อยห้าสิบบาทสามเดือน นะฮะ ผมก็คงดีใจก็ได้มั่งก็ยังดีครับตอนนี้แย่ครับสถานการณ์โควิดแล้วเรือนจำปิดไม่มีโอกาสเปิดแบบนี้ครับ
ที่รัฐบาลช่วยเดือนละสองร้อยห้าสิบตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมนี้คิดว่ามันช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ผมว่าแหมมันพูดก็พูดนะครับผมว่ามันน้อยนิดอะนะฮะ แต่ก็ถึงว่าน้อยนิดก็คนทั่วประเทศเมเครื่องทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศไทยเขาเฉลี่ยแล้วก็เป็นเงินหลายล้านเขาช่วยเราก็ยังดีครับ เขายังช่วยเรามั่ง ก็พวกผมก็ดีใจครับ
ครับแล้วกลับครับ
สวัสดีครับผมไพบูลย์เจริญสุขครับ วินสถานีรถไฟครับกระทบกระเทือนไหมกระทบกระเทือนครับเพราะว่าน้ำมันแพงมากนี่เมื่อกี้ไปเติมมาร้อยหนึ่งได้ครึ่งถังครึ่งถังกว่าหน่อย
ครับ
โอ้โหอย่างแรงเลยครับ
ครับ
ดีใจครับที่รัฐบาลให้แต่มันน้อยนิดไป
อืม
มันอยากจะได้มากกว่านั้นแต่เขาก็ให้ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่เราคนเดียว
มันภาพรวมทั้งหมด
ครับจังหวัดทุกจังหวัดนะฮะทั่วประเทศไทยเราเข้าใจครับ
อืม
พวกวิ่งเมย์นี่มีไฟผมก็ทุกคนแล้วแต่ต้องอยู่
อืม
เพราะบ้านเช่าข้าวซื้อเหมือนกันเพื่อนอย่างเพื่อนเนี่ยบ้านเช่าข้าวซื้อ
ครับ
พี่เมียก็พิการ
อืม
คือเป็นคนไข้ติดเตียง
ครับ
มีหลายๆอย่างต้องเจอแบบนี้ รัฐบาลก็ช่วยได้ก็ขอบคุณครับก็เป็นสิ่งที่ขอบคุณพวกผม
อ่า
ถามว่าอยากได้เยอะไหมอยากได้เยอะ <laughs> แต่ก็เป็นที่ดุลดุลดุลพินิจของรัฐบาล
อืม
ที่ให้พวกผมผมก็ดีใจครับ
ครับครับ
เพราะผม อยากได้แบบ สวัสดิการที่ว่าได้มากเนี่ยอย่างแบบว่าอะไรรับบัตรคนจนอะไรเนี่ยก็ได้เดือนละสามร้อย
อ๋อ
ได้แฟบสบู่ยาสีฟันค่าข้าวสาร
อ๋อพวกนี้ก็ช่วยได้เยอะเดือนเดือน
ก็ได้ครับก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่
อืม
แต่มากไหมมันไม่มากหรอกครับสำหรับคนจนอย่างพวกผมมันไม่พอแล้วครับ ถ้าเท่าไหร่ก็ไม่พอ
อ่า
<laughs> ครับมันมันเดือดร้อนทุกคนครับ
ครับอยากให้รัฐบาลช่วยอะไรเพิ่มเติมไหมครับดูแล้ว
เขา แหมอยากให้มัน เพิ่มเป็นตั้งห้าครึ่งปีก็ยังดีหาหกเดือน
อ๋ออ้ยาก อยากให้ขยายเวลา
จากสามเดือนเป็นหกเดือนก็ยังดีเพราะเศรษฐกิจมันไม่ได้ฟื้นกันง่ายๆครับ
จากสามเดือน อ๋อ อืม
มันลกแล้วลกเลยครับมันก็สโลปลงไปเรื่อยๆครับมันไม่ได้ขึ้นเลย